ครับมาถึงในเนื้อหาหลักในหมวดที่2นะครับก็คือจะไปดูกันถึงแนวโน้มการเติบโตทางเศรษฐกิจของสิงคโปร์นั่นเองนะครับมี ปัจจัยอะไรที่กระทบกับการเติบโตทางเศรษฐกิจของสิงคโปร์บ้างนะครับจะได้ไปศึกษาวิเคราะห์กันในหมวดนี้นะครับการเติบโตทางเศรษฐกิจของสิงคโปร์ครับ ท้าความไปดูเบื้องหลังนะฮะการเติบโตของรายได้ที่แท้จริงต่อหัวของสิงคโปร์ก่อนเลยนะครับ เมื่อมองย้อนกลับไปเนี่ยประมาณ3ทศวรรษเนี่ยนะครับ รายได้ที่แท้จริงต่อหัวของสิงคโปร์นี่เขาสูงกว่าเรามานานแล้วนะฮะมานานแล้วแล้วก็ ใน3ทศวรรษหลังก็ยังเติบโตเฉลี่ยเนี่ยสูงพอๆกับไทยครับแล้วก็สูงกว่ามาเลเซียนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวเลขกันนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ 1980 นะครับถึงยุคนะปี 2012 นั่นเองWorld Average นี่ก็คือค่าเฉลี่ยของโลกนะครับอยู่ที่ 1.8% ต่อปีนะครับสำหรับการเติบโตของรายได้ที่แท้จริงต่อหัวนะครับ มาเลเซีย 3.4% นะครับสิงคโปร์ 4.1 ไทยเรา 4.2 ครับแต่สังเกตนะครับว่าสิงคโปร์นี่เขาสูงกว่าของไทยแล้วก็ของมาเลเซียมาตั้งแต่ยุคนู่นนะครับยุค 80 นี่เขาก็สูงกว่าเราเยอะอยู่แล้วนะครับ ก็ยิ่ง เวลาผ่านไปก็ยิ่งถ้ายิ่งโตสูงกว่ามันก็ยิ่งทิ้งห่างกันไปเรื่อยๆนะครับ สิงคโปร์นี่เขาก็จะทิ้งห่างมาเลเซียไปเรื่อยเลยครับแต่ว่าของไทยเรานี้โตได้พอๆกับของสิงคโปร์นะครับนะฮะแต่ว่าก็ยังตามสิงคโปร์อยู่ เยอะพอสมควรนั่นเองนะครับ แล้วก็ขยับเข้ามาอีกนิดครับมาดูการเติบโตของ GDP นะครับตั้งแต่ปี 2000 เป็นต้นมาครับของสิงคโปร์ครับเติบโตได้ 5.6% นะฮะ แต่สังเกตกราฟของสิงคโปร์นี่จะค่อนข้างที่จะผันผวนนะฮะในระยะหลังๆนะครับเพราะว่า มันไปประจวบเหมาะกับ เศรษฐกิจโลกผันผวนพอดีนะครับเพราะฉะนั้นก็สิงคโปร์เขาก็ เนื่องจากว่าพึ่งพาการค้าขายกับเศรษฐกิจโลกมากเลยนะครับเศรษฐกิจเขาก็ผันผวนตามไปด้วยนะครับตัว GDP growth เนี่ยนะครับผันผวนทีเดียวครับแต่ว่า ตั้งแต่ปี 2000 ถึง 2012 เฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับ 2000 ถึง 2013 นะท่านโทษเฉลี่ยแล้วโตได้ปีละ 5.6% ครับ เทียบกับอินเดียนะครับอินเดียเฉลี่ยแล้วเนี่ยโตได้ปีละ 6.8% นะฮะแล้วก็จีนนะครับ เฉลี่ยแล้วโตได้ปีละ 9.8% นั่นก็ สิงคโปร์ก็จะ เฉลี่ยแล้วโตได้ต่ำกว่าจีนแล้วก็อินเดียนั่นเองครับแล้วก็ดูกราฟก็จะพอสังเกตเห็นได้ว่าค่อนข้างที่จะผันผวนมากกว่าด้วยนะครับ ต่อมาเราก็ลองมาเทียบการเติบโตของเศรษฐกิจสิงคโปร์นะครับกับกลุ่ม CLMV บ้างนะครับก็สิงคโปร์ครับ 5.6% นะฮะ CLMV มีใครบ้างครับมีกัมพูชานะครับก็ผันผวนนะฮะแต่ว่าเฉลี่ยแล้วยังโตได้ปีละ 7.9% นะฮะ ลาวได้ 7.3 เวียดนาม 6.6 แล้วก็พม่า 9.8 นะครับ ก็จะ สังเกตได้ว่าสิงคโปร์ก็ต่ำกว่ากลุ่ม CLMV นะครับ แล้วก็ ผันผวนด้วยนะครับผันผวนด้วยอันนี้กัมพูชาก็จะผันผวนด้วยเหมือนกันนะเพราะกัมพูชาเขาก็เน้นพึ่งพาการค้าโลกเช่นนะครับแต่ว่าเฉลี่ยแล้วก็ยังโตได้สูงกว่าสิงคโปร์นั่นเองนะครับ ต่อมาเอาสิงคโปร์มาเทียบกับอาเซียน 5 บ้างนะครับสิงคโปร์ครับ 5.6 นะครับไทย 4.1 นะครับไทยเราสีส้มนะครับเขียวอ่อนนี่ 5 ฟิลิปปินส์นะฮะแล้วก็มาเลเซียก็ 5 เท่ากันนะครับ สิงคโปร์นี่โตสูงกว่าอาเซียน 5 นะครับในช่วง 13 ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ผันผวนมากกว่าด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับเราเอาสิงคโปร์ไปเทียบกับกลุ่มพัฒนาแล้วบ้างนะครับแน่นอนว่าสิงคโปร์ก็ชนะขาดเลยนะครับ สิงคโปร์ 5.6 นะครับ US 1.9 ยูโร 1.1 Japan 0.9 อันนี้เฉลี่ยต่อปีแล้วนะครับ แล้วก็ในกราฟก็จะมี GDP ให้ดูทุกปีครับก็จะสังเกตเห็นได้ว่าของสิงคโปร์ก็จะสูงกว่านะฮะกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยเกือบทุกปีครับแม้ว่าจะผันผวนก็ตามนะครับ อันนี้ก็เป็น มุมมองนะครับเทียบกับกลุ่มประเทศต่างๆครับเมื่อเราเอาการเติบโตทางเศรษฐกิจของสิงคโปร์ไปเทียบดูกันครับ แล้วก็สำหรับปี 2013 นะครับ GDP สิงคโปร์นั้นโตได้ 4.1% นะฮะ ก็มีปัจจัยเสริมหลักมาจากการขยายตัวของการส่งออกครับ ปี 2013 ก็เริ่มจะการค้าโลกเริ่มจะฟื้นตัวนะครับ เราลองไปดูครับในฝั่งรายจ่ายนะครับของ GDP นะฮะ อันนี้นะครับตัว G นะครับเติบโตได้สูงที่สุดเลยครับ 11.2% นะฮะ ก็จะเป็นการบริโภคภาครัฐนะฮะ อาจจะมีการอัดฉีดเงินในส่วนของภาครัฐเข้าไปในเศรษฐกิจนะครับ ตัว G ก็จะพุ่งสูงครับ แล้วก็ GDP ครับโดยเฉลี่ยที่ 4.1 นะครับ แล้วก็ตัว X ตัว M ตัว C ตัว I ตัว I โดยรวมนะฮะ แล้วก็ตัว I ที่เป็นการลงทุนเนี่ยก็ติดลบทั้งคู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัญญาณที่ไม่ดีนะฮะ เราลองไปดู contribution ดีกว่านะครับ contribution จะเห็นภาพชัดกว่านะครับ ตัวที่ contribute มากเลยก็คือตัว export ที่ขยายตัวนะครับ contribute ถึง 8% นะฮะ ทั้งที่ GDP เนี่ยโดย overall เนี่ยโตแค่ 4.1 นะครับ อันนี้เรื่องปกตินะครับ เพราะว่ามันจะมีตัว M ที่เป็น contribute แบบลบนะฮะ มาลบไปนะฮะเป็นประเทศที่มี X กับ M สูงมากๆเนี่ยนะครับ มักจะเป็นแบบนี้ครับมันจะสวิงนะครับตัวที่ contribute รองลงมาก็จะเป็นภาครัฐนะครับ แต่ก็ contribute ได้ 1% นะ เพราะว่าไซส์เขาเล็กนะครับ ถึงจะโตเยอะก็ contribute มีสัดส่วนได้มีผลได้ไม่มากนะครับ ตัวต่อมาครับเป็นการบริโภคเอกชนอันนี้ได้ 0.9% นะครับ อันนี้ discrepancy ทางสถิตินะฮะไม่ต้องสนใจเท่าไหร่นะครับ ตัวที่มีผลทางลบนะฮะของการเติบโตของ GDP เนี่ยจะเป็นสินค้าคงเหลือนะครับลบ 0.1% นะครับ แล้วก็การลงทุนครับลบไป 0.7% อันนี้เป็น contribution นะครับ ตัวที่ contribute ติดลบมากๆเลยคือเรื่องของการนำเข้านะครับ อันนี้เรื่องปกตินะครับ เพราะว่าสิงคโปร์เขานำเข้าแล้วก็ส่งออกกันเยอะอยู่แล้วละครับนะครับ ก็มีผลลบ 5.8% ต่อ GDP นะครับ แต่ว่า overall effect นั้นเนี่ยรวมกันตัวสีเขียวอ่อนทั้งหมดเนี่ยรวมกันได้ 4.1 เท่ากับ GDP growth โดยรวมนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็สรุปได้นะครับว่าตัวที่มีผลมากที่สุดก็หนีไม่พ้นการส่งออกนั่นเองนะครับ เพราะว่าเกี่ยวเนื่องเกี่ยวโยงกับโครงสร้างเศรษฐกิจของเขาแหละครับว่าพึ่งพาการส่งออกมากนั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับในฝั่งการผลิตนะครับ ฝั่งการผลิตก็มีภาคบริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเงินแล้วก็ภาคการค้าเนี่ยแหละครับที่มีส่วนช่วยนะครับในการเติบโตโดยรวมมากที่สุดนะครับ ถ้าดู growth ของแต่ละ sector เองเนี่ยนะครับก็จะเห็นครับภาคการค้านี่เขาโตเยอะที่สุดเลยครับ ตามมาด้วยภาคการก่อสร้างครับ ตามมาด้วยภาค ICT นะครับ ตามมาด้วยภาคบริการธุรกิจ แล้วก็ตามมาด้วยการค้านะครับเราลองไปดูผลกระทบบ้างครับ อันนี้เป็น contribution แล้วนะครับ ก็ contribution จะดูได้เห็นภาพชัดเจนนะครับว่าการเติบโตของ GDP เนี่ย 4.1% เนี่ยนะครับ ในฝั่งการผลิตเนี่ยมี contribution มาจาก sector ไหนบ้างนะครับ ก็ sector ที่ contribute เยอะที่สุดเลยก็เป็น sector finance and insurance นะฮะ ภาคการเงินนั่นเองครับรองลงมาก็จะเป็นภาคการค้านะครับ แล้วก็ภาคบริการธุรกิจตามมาด้วยภาคอุตสาหกรรมการผลิตนะหรือว่า manufacturing นั่นเองครับ แล้วก็ไล่เรียงกันลงมานะครับไล่เรียงกันลงมาจะมีสินค้าอื่นๆเท่านั้นเองที่ contribute แบบ negative นะครับ ก็เพราะว่าตัวเขาเองก็ติดลบด้วยนะครับ ฉะนั้นก็สรุปนะครับว่าเป็นภาคการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเงินหรือว่าการค้านั่นเองครับที่มีส่วนช่วยนะครับในการที่ทำให้ GDP ในปี 2013 ของสิงคโปร์นั้นเนี่ยเติบโตได้นะครับ สำหรับการคาดการณ์นะอนาคตนะครับการเติบโตของเศรษฐกิจสิงคโปร์เนี่ยนะครับก็ไม่สูงมากนักนะครับ ก็จะเติบโตได้ในระดับประมาณ 3.6% ต่อปีครับไปในอีก 3 ปีข้างหน้าเลยนะครับ เทียบกับเพื่อนบ้านแล้วก็ค่อนข้างต่ำทีเดียวนะครับ นะฮะสำหรับปี 2014 นี้นะครับเมื่อเราเอามาเรียงกันแล้วนะครับว่าอันนี้เป็นการคาดการณ์ของ IMF นะครับเขาก็คาดการณ์ทั้งโลกเลยครับ ก็เศรษฐกิจ พม่าครับจะโตสูงมากๆเลยนะครับปีนี้นะครับ 7.8% นะฮะสูงกว่าจีนด้วยซ้ำนะครับก็แน่นอนเพราะว่าพม่าเขาเพิ่งจะเปิดประเทศนะมันก็จะมี เรื่องของการที่ catch up ได้เร็วนะครับเป็นเรื่องปกติครับเพราะว่ามีการลงทุนมีการใช้เทคโนโลยีเข้าไปช่วยนะครับนั้นก็ เศรษฐกิจก็จะพัฒนาได้โตได้เร็วนะครับสำหรับสิงคโปร์เองนั้นเนี่ยน่าจะมาถึงทาง สองแพร่งแล้วทีเดียวนะครับเพราะว่า เศรษฐกิจพัฒนาขึ้นไปคล้ายๆมีโปรไฟล์นะฮะคล้ายๆกับประเทศ พัฒนาแล้วนะครับแล้วก็ การเติบโตก็เริ่มจะต้องลดลงมาเช่นเดียวกันกับเศรษฐกิจที่ประเทศที่พัฒนาแล้วอื่นๆนะครับเราจะสังเกตนะครับว่าเศรษฐกิจอย่างของสหรัฐนะครับของญี่ปุ่นของยูโรเนี่ยก็จะเติบโตได้ประมาณนี้นะครับนะฮะเต็มที่ก็ไม่เกิน 5% นะครับ ตาม ปกติก็จะอยู่ราวๆนี้ฮะ 2-3% เท่านั้นเองนะครับสิงคโปร์นี่เข้าข่ายแล้วนะครับเพราะว่า เติบโตได้สูงพุ่งปูดขึ้นไปเนี่ยนะครับตัวเลขรายได้ต่อหัวนี่ก็ เป็นอันดับต้นๆของโลกไปแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ เป็นความท้าทายอันใหม่ของสิงคโปร์ครับที่เขา ก้าวเข้ามาในจุดนี้แล้วเนี่ยจะโตต่อไปให้สูงเหมือนเดิมได้อย่างไรนะครับ 2015-2016 ของสิงคโปร์ก็ยังโตได้ 3.6% เหมือนเดิมนะครับอันนี้จะเป็นการคาดการณ์ของ IMF นะครับ ของไทยเราก็น่าเป็นห่วงนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าก็ค่อนข้างต่ำทีเดียวนะครับทั้งที่ระดับการพัฒนาก็ยังไม่ได้สูงเท่าไหร่นะครับ ประเทศไทยเรามีปัญหาครับนะครับ สำหรับสิงคโปร์แล้วเขาก็ โตได้ในระดับนี้นะครับ 3.6% ต่อเนื่องไปนะครับในอนาคตนะครับอีก 3 ปีข้างหน้านั่นเองครับ สำหรับแนวโน้มนะฮะในหมวดที่2ครับแนวโน้มการเติบโตทางเศรษฐกิจของสิงคโปร์นะครับก็ ครบถ้วนไปแล้วครับเราลองมาทำความ สรุปทำความเข้าใจกันอีกสักครั้งนะครับ มองย้อนกลับไปนะฮะในระยะยาวเนี่ยก็จะพบว่านะครับ รายได้ที่แท้จริงต่อหัวนะครับของชาวสิงคโปร์เนี่ย โตได้ดีด้วยนะครับแล้วก็เริ่มต้นเนี่ยถ้าเกิดเราดูย้อนกลับไปถึงในยุค 1980 เนี่ยเขาก็สูงกว่าเราอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ยังโตได้เร็วด้วยนะครับปัจจุบันก็ยัง ทิ้งเราไปได้อีกนะครับโตได้สูงกว่ามาเลเซียนะครับแล้วก็ ที่ผ่านมาก็ โตพอๆกับของไทยนะครับนั่นก็ปัจจุบันก็ยังสูงกว่าของทั้งของไทยแล้วก็ของมาเลเซียอยู่ พอสมควรเลยนะครับ เมื่อ กระชับเข้ามานะฮะตั้งแต่ปี 2000 เป็นต้นมาครับ นะครับ เศรษฐกิจสิงคโปร์นะครับวัดโดย GDP growth เนี่ยนะครับก็โตได้เฉลี่ยปีละ 5.6% นะครับ เมื่อไปเทียบกับมหาอำนาจใหม่อย่างจีนแล้วก็อินเดียเนี่ยก็ยังถือว่าต่ำกว่าเขานะครับเทียบกับประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่อย่าง CLMV เนี่ยก็ถือว่าต่ำกว่าเขาครับแต่เมื่อมาเทียบกับเพื่อนบ้านอาเซียน 5 ด้วยกันสิงคโปร์โตดีกว่านะครับรวยกว่า แล้วก็ยังโตได้มากกว่าด้วยนะครับ และแน่นอนครับเวลาไปเทียบกับประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องโตต่ำแล้วนะครับสิงคโปร์ก็ดูว่าโตได้สูงกว่านั่นเองครับ แล้วก็ปีล่าสุดเนี่ยนะครับ 2013 ครับเศรษฐกิจของสิงคโปร์นะฮะวัดจาก GDP growth เนี่ยโตได้ 4.1% นะฮะแน่นอนแหละครับว่าก็เป็น มีส่วนมาจากการขยายตัวของการส่งออกครับเพราะว่าโครงสร้างเศรษฐกิจนั้นพึ่งพาการส่งออกสูงมากๆนะครับ จะดีจะเลวก็อยู่ที่การส่งออกนั่นแหละครับนะครับ แล้วก็ฝั่งการผลิตนะครับฝั่งการผลิตก็ จะมีภาคบริการนั่นเองครับเช่นภาคการเงินแล้วก็ภาคการค้าแหละครับที่มีส่วนช่วยนะครับ มองไปข้างหน้านะครับเศรษฐกิจสิงคโปร์เริ่มจะเข้าสู่เฟสที่เติบโตได้ไม่สูงนะครับไม่สูงเหมือนเดิมแล้วนะครับก็ IMF เขาก็คาดการไว้นะครับว่าเศรษฐกิจสิงคโปร์ก็จะโตได้ประมาณปีละ 3.6% ต่อเนื่องไปนะครับ ในอีก 3 ปีข้างหน้าเลยนะครับ เมื่อเทียบกับกลุ่มอาเซียนต่างๆที่เหลือแล้วเนี่ยก็ต้องถือว่าต่ำนะครับถือว่าต่ำทีเดียวครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับของแนวโน้มการเติบโตทางเศรษฐกิจของสิงคโปร์นะครับสรุปง่ายๆกันอีกสักครั้งนะครับ เมื่อมองในระยะยาวนะฮะโตมาดีมากๆเลยนะครับมองในระยะกลางๆเนี่ย13 ปีที่ผ่านมาก็ยัง โตได้ดีกว่าอาเซียน 5 นะฮะแต่ว่าก็เริ่มโตได้ ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วนะครับมองไปในอนาคตจะโตได้ต่ำกว่านี้อีกครับเพราะว่า พัฒนาขึ้นมามากแล้วนะครับ เกือบจะถึงจุดที่เรียกว่าเป็นเศรษฐกิจพัฒนาแล้วแบบในโลกตะวันตกแล้วเพราะฉะนั้นก็แนวโน้มการเติบโตก็จะต่ำนะฮะเป็นตามธรรมชาตินะของการพัฒนาเศรษฐกิจนั่นเองนะครับเอาละครับเรียบร้อยครับในหมวดที่2นะครับการเติบโตทางเศรษฐกิจของสิงคโปร์ครับ